ครับ พ่อใหญ่ศักดิ์.ชาแนล ได้มาสัมภาษณ์พ่ออีกคือเก่าแล้ว เห็นต้นไม้สวยๆงามๆเนาะ สวัสดีครับคุณพ่อครับ สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดี
โอ้ ต้นชวนชมงามเนาะ ปลูกได้จักปีแล้วครับคุณพ่อนี่
โอ้ย 10 กว่าปีมาแล้ว
โอ้ 10 กว่าปีมาแล้ว โอ้ งามอีหลีครับพี่น้อง นี่ หน่อเพิ่นแม่ โอ้ โถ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  งามคักงามแน่ 10 กว่าปีพะนังเอาใส่กระถางบักใหญ่พี่น้อง
แต่ว่าสิยกขึ้นอีกแล้วมันอยู่ต่ำโพด ยกขึ้นอีก
ต่ำ ย่านฮากมันเน่าเนาะ โอ้ งามปานนี้บ่มีคนมาถามซื้อบ่คุณพ่อนี่
มีอยู่ เขามาหาอยู่
บ่ ให้หลายปานใดล่ะครับนี่
หลักล้าน หลักล้าน
โอ้ หลักล้าน ขาย ขายเลยคุณพ่อ ขายเลย เขามาให้ เขามาอีกเทื่อไปแล้ว เขามาเบิ่งไป
บ่ บ่มาเลย มิดจัดเลย
<laughs> บ้า
มิดจัดเลย
โอ้ หลักล้านเนาะพี่น้อง มันบ่แม่นน้อยๆนี่ กระถางเดียวหลักล้าน โอ้ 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 รักษาให้ดีๆเด้อคุณพ่อเด้อ หาเทื่อเขาเจ้ามาอีหลี เจ้าเขาเจ้ามาอีหลีก็รักษาไว้ดีๆเด้อกระถาง
เจ้ามาอีหลีก็สิยกใส่รถให้เขาเจ้าอยู่ล่ะ
โอ้ ปะโถ ปะโถ หลักล้าน บ่ทันมาเท่าปานนี้อยู่บ่
มิดจัดเลย
<laughs> มิดจัด โอ้ หลักล้านเนาะพี่น้อง โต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  โอ้ คันเป็นผม ผมขายแล้วนี่ ขายแต่มื้อนั้นเลย แต่มื้อเขาเจ้ามาเบิ่งพุ้นล่ะ เขาเจ้าว่า เดี๋ยวถ่าก่อน เขาเจ้าว่าจั่งซี้บ่ ถ่าเบิ่งก่อนว่าซั่นบ่
ครับ ถ่าเบิ่งก่อน
ก็เลยบ่ทันมาเท่าปานนี้อยู่
มิดจัดว่า บ่เห็นมาเลย
เอ้า ปลูกหลายเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งทางกันคุณพ่อ ชวนชม เพิ่นมักชวนชม เห็นเขียนนี่มันจั่งใดนี่คุณพ่อนี่ เขียนอยู่นี่นะ นั่นคือเขียนไว้
เขียนไว้นี่ เพื่อว่าป้องกันเอาไว้อยู่ในกระถางมันเน่านี่ นี่
โอ้
มันเน่า
ฮากเน่า
เอามาไว้จั่งซี้ มันสิแห้ง มันสิดี ตัวนี้ก็เน่านี่ ก็เลยออกมาผึ่งลมผึ่งแดดไว้นี่
แขวนไว้
ให้มันเซา จั่งสิเอาลงกระถางคือเก่าหั่นละ
โอ้ ครับ ครับ โอ้ ฮากเพิ่นก็ ต้นนี้ก็งามเด้พี่น้อง ฮาก โอ้ สวยงาม อันนี้ก็สิบ่ได้หลักแสนอยู่ <laughs> ต้นนี้หลักล้าน ต้นนี้สิบ่หลักแสนอยู่บ่ครับนี่นะ โอ้ งามงามพี่น้อง
คันเขามา ชวนชม ให้ก็สิ
ก็สิได้อยู่ติ
ก็สิได้อยู่นั่นล่ะ
<laughs> โอ้ ฮากเพิ่นออกคันน้ำพานบัดนี้ ก็ว่าแล้วก็สิเอาใส่กระถางติบัดนี้ครับนี่
ใส่กระถางคือเก่าละ มันดีแล้ว แผลมันดีแล้วเด้
โอ้ งามงาม
อ๋อ ย่างไว้จั่งซี้ ให้ตายมันบ่ตายดอกนี่
บ่ตายบ่ อ๋อ บ่ได้
เอาไว้เป็นปีก็ได้ บ่ตาย
โอ้
เอาไว้จั่งซี้ละ บ่เป็นหยัง บ่ตาย กะป่งดอกออก ถอดดอกก็คือกัน ครับ จั่งนั่นนะ ออกดอก ออกฮาก หน่อยย่ำยางจั่งซี้
อ๋อ เพิ่นบ่ตายดอก บ่ใส่ดินก็บ่ตายบ่นี่
ออกขึ้นทั้งดินก็บ่ตาย ลงดินก็บ่ตาย แต่ว่าลงดินก็จะเน่าอยู่แล้วนะ
เออ โอ้ ต้องผู้มีความรู้มีฝีมืออยู่เด้ครับนี่เนาะ จั่งสิเฮ็ดได้เนาะ เอา เห็นทางนั้นสิได้หลาย ไปเบิ่งทางกันครับ ปะ คุณพ่อไปเบิ่งทาง โอ้ หลายเลยครับทางคุณ หลายอยู่ หลายกระถาง คุณพ่อเพิ่นมักชวนชมเนาะ โอ้ กระถางนี่ก็งาม เอ้า คือเห็นเป็นฟันๆกันน้อยเนาะ นี่นะคุณพ่อนี่ที่หักฟันนี่ไหม คือเป็นเจียวเป็นเจียวดีแท้
แต่ยกตัวนี้ขึ้นเนี่ยมันเป็นฮากน้อยอยู่ มันอยู่นำกันนี่ อยู่ติดกัน แล้วก็เลยฟันลงเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด
ฟันหันเข้ากัน
หันเข้ากัน ฟันเข้ากัน โอ้ ใหญ่ขึ้นมาก็เลยฟันอยู่จั่งซี้แหละ หมู่ก็ฟันก็เป็นรูปนี้แหละ คือเก่านั่นล่ะ
โอ้ เลยหัน โอ้ หลายพี่น้อง ไปเบิ่งทางพี้ดู โอ้ หลายครับพี่น้อง ชวนชม เป็นสวนเลยเนี่ยนี่ สวนชวนชมเลยล่ะนี่
เดี๋ยว ตัวใหญ่นี่ ใหญ่นี่
โอ้ อันนี้ก็งาม กระถางนี่ก็งามพี่น้อง ชวนชมหลักล้านตัวนี่เนาะ ชวนชมหลักล้านของคุณพ่อสมร อ่ะ เบิ่งตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ก็งามคักพี่น้องนี่ โอ้ เหงาใหญ่ ตัวนี้จักปีครับคุณพ่อนี่
ตัวนี้มันประมาณ 2 ปีนี่ล่ะ
ประมาณ 2 ปีเนาะ
2 ปีแล้วมันสิสมบูรณ์ที่สุดตัวหัวนี่ มันสมบูรณ์ก็นี่ก็มันรุ่นเดียวกับมันนี่
ครับ ครับ
แต่ว่ามันสมบูรณ์จังใดบุ
สมบูรณ์กว่าหมู่เนาะ
สมบูรณ์กว่าหมู่ นี่ก็ 2 ปีกับกัน
เออ เหงาใหญ่ครับพี่น้อง เหงาใหญ่ ตัวนี้ก็สิบ่ได้เป็นแสนอยู่บ่ครับคุณพ่อนี่
ก็จังหวะ จังหวะ
เออ สิบ่ได้เป็นแสนอยู่บ่นี่ฮะ
จังหวะแล้ว
เขาให้อยู่แต่ว่าให้บ่มีน้ำตาบ่
มันจังซั่นล่ะ เดี๋ยวเบิ่งมันบ่มีน้ำตาเด้ มันไห้ก็ได้ มันไห้แบบใดบุ ไห้ตาแห้งๆ
เออ เอาใส่ปุ๋ยใส่จังใดนี่ครับคุณพ่อนี่ ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยติ
ครับ ใส่ปุ๋ย
บ่เคยว่าสิใส่จักเทื่อปุ๋ย
บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยบ่
บ่ใส่ปุ๋ยจักเทื่อ
เฮ็ดจังใด รดน้ำซื่อๆบ่
รดแต่น้ำ น้ำนี่ก็รด โอ้ย นี่ 4 มื้อ 5 มื้อจังรดเทื่อหนึ่งน้ำ
บ่
รดหลายก็มันบ่ได้ตัว มันผิดแนวเน่าแหละรดอยู่หลายก็ได้
เน่า เออ มันบ่มักความชื้น
เพราะว่าทางใต้มันสิอมน้ำเด้ มันสิอมน้ำ
บ่มักความชื้นพอปานใดเนาะ โอ้ อมน้ำ อันนี้ก็งามคัก โอ้ งามอีหลี โอ้ กระถางนี่งามครับพี่น้องนี่ โอ้ กระถางนี่ นี่บ่ได้หลักหมื่นอยู่บ่นี่ กระถางนี่
ว้าย
มันก็ให้ก็ได้อยู่ล่ะติ
ว่าจังได๋แล้ว
โอ้ งามๆครับพี่น้อง ออกเป็นดอก ได้ฉีดยงฉีดยาหยังบ่นี่พ่อ
บ่ บ่ว่าใครได้ฉีดดอกยาง
ได้ฉีด
ลงบ้ง บ้งมันลงก็อยากฉีดให้อยู่นั่นล่ะ
หนอน เป็นหนอนเป็นหยังลงติ โอ้ อันนี้มีผีเสื้อพร้อม มีผีเสื้อพร้อม มีพี่น้องผีเสื้อมาตอม มาตอมใส่ว่าให้ผสมเกสรเนาะ
ตอมเกสรอัน ตอมเกสร ไข่บ้งใส่พร้อม ไข่
ไข่บ้งใส่
ตัวบ้งพร้อม
โอ้ โอ้ งามพี่น้อง คุณดู ดอกเพิ่น โอ้ สวยงามดี ชวนชม
ดอก นี่ล่ะ แล้วฝนบ่ตก ฝนบ่ตก ดอกมันก็เลย
ออก
สีดีไป
เออ ตกคักหลายดอก
ตกเล็งเขาคือจังเมื่อคืนมันตกนี่ก็ โอ้ย สีบ่ดีละ
ครับ
สีเตอะๆ เต้ๆ แล้วก็เกิดโรคใบโรคหยังไป
โอ้ ตัวนี้ก็งามเลย ย่างเบิ่งตัวนี้เข้ากัน โอ้ กระถางนิดหน่อยมันคือดอกงามคักแท้นี่ นี่พี่น้อง โอ้ งามคัก งามคักนี่ กระถางนี่ไหม ชวนชม งามคัก งามคัก ยากะบ่ได้ฉีด ฮอร์โมนบ่ได้ฉีด รดแต่น้ำอย่างเดียวเนาะ โอ้ คุณพ่อเพิ่นมักนี่พี่น้อง หลายเด้ ปลูกไว้หลายกระถาง เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ขอขอบคุณคุณพ่อสมรหลายๆ นะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณหลายๆ ที่กดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่ศักดิ์.ชาแนลนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดี สวัสดี สวัสดี
ครับผม ครับผม